เชิญท่านประธานครับ
เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมต้องขอขอบคุณ แต่ละท่านที่แสดงความคิดเห็นให้ข้อสังเกตนะครับ ผมบันทึกไว้หมดนะเดี๋ยว ขอน้อมรับไว้ด้วยความยินดีนะเดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมในรายงานนะครับ อย่างของอาจารย์วัลลภพูดถึงเรื่องกลุ่มพันธุ์ข้าวเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยปลูกข้าวเยอะนะฮะ น่าจะมีกลุ่มนี้กับ ทุกหมู่บ้านนะครับ ของท่านอาจารย์ไกรสิทธิ์ก็ เป็นข้อคิดเห็นที่ดีนะเดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมฮะอาจารย์นะครับ ท่านวงสยามเรื่องเครื่องแบบรู้สึกจะมีอยู่ในนี้แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ ท่านรณวิทย์ ก็เหมือนกันนะฮะปรับปรุงกฎหมายอะไรเนี่ยนะครับ ครับก็เกือบหมดแล้วนะครับ ท่านสมชายเสียงหลายก็ อีก3ประเด็นนะครับ ท่านวีรศักดิ์พูดถึงเรื่องอพป ทั้งหมดที่เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มเติมในเอกสารฉบับนี้นะครับก่อนที่จะดำเนินการแจกจ่าย แล้วก็ก่อนที่จะเสนอต่อไปยังรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่เรียนนะครับว่า ไม่มีใครพูดถึงเลยทั้งที่เป็นโครงสร้างหลักของการปกครองของประเทศเรานะครับ ถ้าหมู่บ้านไม่เข้มแข็ง ตำบลก็เข้มแข็งไม่ได้นะครับตำบลไม่เข้มแข็งอำเภอไม่เข้มแข็งจังหวัดไม่เข้มแข็งประเทศก็ไม่เข้มแข็งนะครับ ครับต้องขอขอบคุณ อีกครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ